この俺の圧倒的なパワーを見せつけられては。
お待たせいたしました。
พลังคือบ่อกเกิดแห่งความโกลาหล พลังคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม แต่ว่าพลังนั้นก็สามารถกลายเป็นสิ่งที่ค้ำจุนและคอยช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อน แต่ไม่ใช่กับชายคนนี้ ชายผู้ที่ใช้พลังในการทวินหาความแข็งแกร่งของตัวเองเรื่อยๆ เพื่อเอาชนะ แม้ว่าตัวตนของเขาจะเป็นถึงผู้ที่เคยถูกกล่าวว่าเป็นราชาแห่งจักรวาล อย่างตัวของฟรีเซอร์ คู่หูตลอดกาลของจักรวาลดราก้อนบอล เมื่อเรานั้นนะครับจะพูดถึงฟรีเซอร์เขานั่นเองก็คืออีกหนึ่งศัตรูนะครับที่แข็งแกร่งและน่าจดจำมากอีกคนหนึ่งในเรื่องดราก้อนบอลกันเลยล่ะครับ เพราะว่าด้วยดีกรีที่ฟรีเซอร์นั้นเป็นถึงผู้ปกครองดวงดาว และเป็นคนที่เก่งที่สุดในจักรวาลดราก้อนบอลในส่วนของฟรีเซอร์เซกานะก็ทำให้สเกลพลังของฟรีเซอร์นั่นเองครับเป็นตัวตนที่ไม่อาจมีใครนั้นมาเทียบเคียงเขาได้ โดยข้อมูลของฟรีเซอร์ที่ได้มีการเปิดเผยออกมานั้น ตัวของฟรีเซอร์เป็นมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์หนึ่งครับซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่ง จนมีดีกรีเป็นราชาของจักรวาลตั้งแต่บรรพบุรุษรวมไปถึงสมัยนะครับคิงโคพ่อของฟรีเซอร์อยู่ก่อนแล้วนะ นั่นจึงทำให้พอมาถึงยุคของฟรีเซอร์นั่นเองเขาก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้ปกครองแทนคิงโคนั่นเองครับ ซึ่งจากการปรากฏตัวภายในเนื้อเรื่องนั้น เราจะได้เห็นลักษณะของฟรีเซอร์ที่เขานั้นเนี่ยมีลักษณะตัวเป็นสีม่วงตัดกับสีขาวอมเทาปะปนกันไป มีปากเป็นสีม่วงเข้มครับให้อารมณ์ที่ค่อนข้างดูตัวร้ายอ่ะนะ เรียกได้ว่าเป็นกิมมิคที่ทำให้เรานั่นเองนะครับเมื่อมองเห็น character แบบไหนที่นี่ก็จะรู้สึกว่าคล้ายฟรีเซอร์กันไปหมดเลยล่ะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยก็จะมีลักษณะเด่นๆอีกอย่างหนึ่งของเผ่าพันธุ์ฟรีเซอร์ก็คือ การที่เขานั้นเนี่ยแปลงร่างได้หลากหลายร่างเช่นกันครับสำหรับบทบาทหลักๆของฟรีเซอร์เขานั้นนะครับค่อยๆขึ้นมามีบทบาทในช่วงศึกดาวนาแม็กเป็นหลัก ที่ตัวของฟรีเซอร์เองเนี่ยก็ได้ล่วงรู้ถึงการมีอยู่ของดราก้อนบอลจากพวกเบจิต้านั่นจึงทำให้เขานั้นหวังจะขอพรนะครับให้กับตัวเขาเองกลายเป็นอมตะ และกลายเป็นผู้ปกครองจักรวาลไปตลอดกาลครับและข้อมูลตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เรารู้จักตัวตนของฟรีเซอร์กันไปบ้างแล้ว ต่อมาเราจะพาเพื่อนๆนั้นไปทำความรู้จักกับร่างต่างๆของฟรีเซอร์ทั้งหมดภายในดราก้อนบอลทั้ง 8 ร่างกันครับ
さあ、続きを始めましょう。
ใครที่ชอบในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนคอนเทนต์งานกราฟิก งานตัดต่อหรือแม้แต่วาดรูปเนี่ยทาง Anidex นะครับก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับเว็บ Future Skill เว็บไซต์นะครับที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นเข้าถึงคอร์สจำนวนมหาศาลเพื่อเพิ่มทักษะด้านที่เพื่อนๆสนใจครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการเขียนโค้ดหรือด้านครีเอทีฟแถมยังสามารถสมัครเป็นรายปีได้อีกด้วย ซึ่งมันนั้นจะสามารถเรียนคอร์สทั้งหมดได้ทั้งปีเลยล่ะครับหรือจะจ่ายรายคอร์สตามความสนใจก็ได้ด้วยเช่นกันครับบาง skill เนี่ยทางเราเนี่ยก็ได้มาจากที่นี่แหละครับใครที่กำลังมองหา skill ใหม่ๆของตัวเองอยู่ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Future Skill หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ที่เด็ดกว่านั้นนะครับก็คือถ้าใช้โค้ดของทางช่องก็ลดไปเลยครับแบบครึ่งๆเลย สำหรับฟรีเซอร์ในร่างแรกนั้น เขาได้ทำการปรากฏตัวออกมาภายในอนิเมะตอนที่ 44 ที่เขานั้นกำลังรวบรวมดราก้อนบอลจากดาวนาแม็กซึ่งแผนการของฟรีเซอร์ในตอนนั้น ก็อย่างที่เรานั้นได้บอกไปก่อนหน้านี้แหละครับว่านั่นคือการขอพรให้ตัวของเขาได้กลายเป็นอมตะ เพื่อที่ตัวของฟรีเซอร์นั้นจะได้กลายเป็นราชาของจักรวาลนี้ไปตลอดนั่นเอง
ついに見つけたぞ。待っていろ、下等生物どもめ。
โดยรูปลักษณ์ที่เรานั้นได้เห็นในฟรีเซอร์ตอนแรก เราจะเห็นตัวของฟรีเซอร์ เขานั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกับคนตัวเล็ก ที่กำลังนั่งอยู่บนยานพาหนะชนิดหนึ่ง ซึ่งมันนั้นก็มีลักษณะคล้ายกับบัลลังก์รถเข็น หรือแม้กระทั่งยานส่วนตัวก็แล้วแต่ใครนั้นจะอนุมาน โดยไอ้เจ้ายานพาหนะชนิดนี้ มันก็ไม่ได้มีความสำคัญหรือมีประเด็นอะไรมากมายให้เราได้ขบคิดกันครับ แต่เรานั้นจะได้เห็นฟรีเซอร์ลงจากพาหนะชนิดนี้ครั้งแรก และทำให้ปรากฏร่างกายรูปร่างของเขาที่มีลักษณะเป็นคนตัวเล็ก ส่วนหัวของเขานั้นมีลักษณะเหมือนกับลูกแก้วสีม่วงขนาดใหญ่ ที่มีเขาชี้ออกมาทั้งสองข้าง และมีหางสีแดงอมชมพูยาว ที่สามารถใช้ฟาดหรือรัดศัตรูได้นั่นเองครับ
素直になった方がいいと思いますよ。
หลังจากที่เรานั้นได้เห็นลักษณะของฟรีเซอร์กันไปแล้ว บทบาทภายในอนิเมะเองนั้นก็ใช่ย่อย เพราะเรานั้นจะได้รู้ถึงความแข็งแกร่งของฟรีเซอร์จากพวกคุริริน ที่เพียงแค่สัมผัสพลังของฟรีเซอร์ได้ มันก็ทำให้คุริรินนั้นถึงกลับจะต้องหวั่นเกรง เท่านั้นยังไม่พอครับ เพราะคำพูดจากปากของท่านไคโอเอง ที่เขานั้นก็หวาดกลัวในพลังของฟรีเซอร์เช่นกัน พร้อมกับการสั่งให้โกคูนั้นห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตัวฟรีเซอร์โดยเด็ดขาด นี่เองมันก็กลายเป็นเครื่องการันตีแล้วล่ะครับว่า ความแข็งแกร่งของฟรีเซอร์ในขณะนั้น ถือว่าเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่ และแข็งแกร่งแบบไม่ต้องสงสัยกันเลยล่ะครับ แม้ว่าตัวตนที่เรานั้นจะได้บอกไปว่าตัวของฟรีเซอร์นั้นเนี่ยดูน่าเกรงขามขนาดไหน แต่ก็คงจะไม่พ้นวีรกรรมที่ฟรีเซอร์ได้ทำในร่างนี้เด่นๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นการที่เขานั้นได้ทำการระเบิดดาวเคราะห์ของเบจิต้าและฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าจนเกือบทั้งหมด เหลือไว้แต่เพียงบางคนให้เหลือรอดเท่านั้น ซึ่งนี่เองมันก็ทำให้เราเห็นถึงความโหด ความดิบ และความเลือดเย็นของฟรีเซอร์ ซึ่งมันนั้นได้แสดงออกมาผ่านลักษณะนิสัยที่ดูชั่วร้าย เป็นตัวโกงที่พร้อมจะมอบความสิ้นหวังให้กับเหล่าพวกตัวเอกกันแล้วล่ะครับ โดยไอการที่ฟรีเซอร์ปรากฏตัวขึ้นมาในภาคเซกานี้ ตัวของเขานั้นก็ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะเรานั้นก็จะได้รู้ถึงพลังของฟรีเซอร์กันมากยิ่งขึ้น ในช่วงตอนที่ฟรีเซอร์ได้ทำการเข้าต่อสู้กับชาวดาวนาแม็กที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างเนล ที่เนลนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรฟรีเซอร์ได้เลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเผยค่าพลังของฟรีเซอร์ในร่างนี้แล้วว่า เขานั้นมีค่าพลังมากถึง 530,000 กันเข้าไปแล้ว และด้วยพลังตัวเลขที่มากมายมหาศาลขนาดนี้ ที่ว่าโกคูในขณะนั้นเอง มีพลังแค่หลักหมื่นหลักแสนต้นๆ ก็กลายเป็นว่าตัวเลขของพวกเขานั้น ดูต่ำเตี้ยเรียดินเมื่อเทียบกับตัวของฟรีเซอร์ จนไม่สามารถหาหนทางในการต่อกรกับฟรีเซอร์ได้เลย
驚きなさいよ。
ส่วนพวก skill ต่างๆของฟรีเซอร์ในร่างนี้ เรานั้นจะไม่ได้เห็นเขาโชว์ของอะไรมากมาย เพราะเขาในร่างนี้มักจะใช้การสั่งการลูกน้อง หรือไม่ก็ทำการยิง Death Beam ธรรมดา ที่มันนั้นก็รุนแรงจะสามารถฆ่าคนอื่นได้อย่างง่ายดายแต่ท่าหลักที่เรานั้นจะได้เห็นชัดที่สุด ก็คงจะเป็นในช่วงของการย้อนอดีต ในการปล่อย Death Ball ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และทำลายล้างชาวไซย่าให้หมดสิ้นนั่นเองครับ
何を言い出すかと。
ถ้าฟรีเซอร์ร่างแรกนะคือตัวตนที่น่าเกรงขามแล้วฟรีเซอร์ในร่างที่ 2 นี้ เรานั้นจะได้เห็นเขาปรากฏตัวครั้งแรกในอนิเมะตอนที่ 78 ที่ฟรีเซอร์นั้นได้ถูกเบจิต้าทวงถามและท้าทายถึงความแข็งแกร่งในร่างแรกที่มันนั้นมีพลังน้อย และอาจจะไม่สามารถชนะเบจิต้าได้ นั่นมันจึงทำให้ฟรีเซอร์ที่มีศักดิ์ศรีค้ำคอ เขานั้นจึงได้ตัดสินใจแปลงร่างเป็นร่างที่ 2 จนทำให้ทั้งเบจิต้าและโกฮังรวมไปถึงคุริรินที่ได้เจอกับฟรีเซอร์ในร่างนี้ ก็ต่างจะต้องตกใจในพลังอันมหาศาลที่ได้อัปเกรดขึ้นมาเป็นเท่าตัว โดยในร่างที่ 2 นี้เองก็ได้มีการปรากฏลักษณะร่างกายที่สูงใหญ่กว่าร่างแรกค่อนข้างมากกันเลยทีเดียว และสามารถใช้เข่าของเขานั้นเข้าพุ่งเสียบแทงตัวของคุริริน จนอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าปางตายกันเลยล่ะครับ แต่นอกจากรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปแล้ว ในส่วนของลักษณะนิสัยในร่างนี้ก็เปลี่ยนไปในโหมดที่มันโหด ดิบและเถื่อนกันมากกว่าร่างไหนๆ โดยที่เรานั้นจะได้เห็นจากคำพูดที่ไร้ความปราณี ดุดัน และมีความหยาบกร้านมากกว่าในร่างแรก แม้ว่าภาคไทยนั้นอาจจะมีกวนๆกันไปซะบ้างนะครับในส่วนของฟรีเซอร์ร่างที่ 2 หรือ Second Form นี่เองสำหรับพลังของฟรีเซอร์ในร่างนี้ ความจริงแล้วทางเรานั้นก็มีความคิดว่าน่าจะโหดมากพอสมควร เพราะจากคำบอกเล่าของตัวฟรีเซอร์เอง ที่ได้มีการเคลมพลังของตัวเขาในร่างนี้ ว่ามีพลังนั้นสูงมากกว่า 1 ล้าน ก็กลายเป็นครั้งแรกในเรื่องดราก้อนบอลที่ตัวของสเกลพลังนั้นได้กระโดดจากหลักหมื่นหลักแสนกลายเป็นหลักล้านอีกด้วยครับ
この俺の圧倒的なパワーを見せつけられてはな。
แม้ว่าฟรีเซอร์ในร่างนี้จะได้มีการเคลมถึงความโหดและแข็งแกร่งมากแค่ไหน แต่เอาตรงๆแล้ว บทบาทในเรื่องนั้นก็ไม่ได้ชูโรงตัวของฟรีเซอร์ในร่างนี้มากนัก เพราะถึงฟรีเซอร์ในร่างที่ 2 นี้จะมีพลังเหนือกว่าพวกเบจิต้าที่ในขณะนั้นค่อนข้างมากอยู่แล้ว แต่ฟรีเซอร์ในร่างนี้กลับถูกคุริริน ใช้กงจักรสังหารเข้าเล่นงาน หรือแม้แต่การถูกปั่นประสาทต่างๆ นานา จนทำให้บทบาทความแข็งแกร่งในร่างนี้ดู drop ลงไปจากร่างที่แล้ว ที่ได้มีการปูบทและความยิ่งใหญ่ของฟรีเซอร์ออกมาครับนอกจากที่กล่าวมาแล้วร่างนี้ของฟรีเซอร์นั่นเองก็ยังคง nerf ต่อไปอีก เพื่อทำการปูบทบาทของพิโกโร่ที่ได้ทำการรวมร่างกับเนลจนสามารถไล่ต้อนเขาในร่างที่ 2 ได้ และเป็นการจบบทบาทของฟรีเซอร์ในร่างนี้ลงไป
ナメック星人は完全にアウトだ。
แต่ช้าก่อนครับ เพราะนี่นั้นมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของร่างฟรีเซอร์เท่านั้น และเราก็ขอนำเพื่อนๆ ไปสู่อีกหนึ่งร่าง ที่แม้ว่าบทนั้นจะไม่ได้มีมากมาย แต่ก็นับว่าเป็นร่างในการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญกันเลยล่ะครับ กับร่างที่ 3 Third Form
お待たせしましたね。
ฟรีเซอร์ในร่างที่ 3 สำหรับฟรีเซอร์ในร่างนี้ เขานั้นได้ปรากฏตัวออกมาในอนิเมะตอนที่ 82 และเป็นร่างที่มีการปรากฏตัวออกมาน้อยที่สุด แบบน้อยจริงๆ เพราะนอกจากเนื้อหาในอนิเมะแล้วฟรีเซอร์ในร่างนี้เขาก็ได้ปรากฏตัวออกมาเพียงแค่1ตอนเท่านั้น ซึ่งเราเหล่าคนดูก็น่าจะพอเดาได้แหละครับว่าอาจารย์โทริยามะคงรีบตัดบทไปให้ถึงร่างสุดท้ายไวๆเพราะแค่ปูบทการต่อสู้ของฟรีเซอร์มาทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ความยาวเนี่ยมันก็ตีกินไปราวๆจะเกือบ100ตอนกันเข้าไปแล้วนะครับหรือหากจะเทียบกับการเปิดตัวของฟรีเซอร์ในครั้งแรกแล้ว มันก็กินเข้าไปราวๆประมาณ 34 ตอนได้แล้วนะ ดังนั้นในร่างนี้มันจึงเป็นร่างที่ใช้ในการผ่านทาง เพื่อปูบทให้กับฟรีเซอร์ร่างที่แท้จริงมากกว่าครับแต่จากการปรากฏตัวของฟรีเซอร์ในร่างนี้ ที่เขานั้นจำเป็นจะต้องแปลงร่างนี้ก็เป็นเพราะว่าฟรีเซอร์ในร่างที่ 2 นั้น ได้ถูกพิโกโร่ที่รวมร่างกับเนลไล่ตอนเขาในร่างที่ 2 ได้ จึงทำให้ฟรีเซอร์จำเป็นจะต้องเปลี่ยนร่างราวกับการลอกคราบ และสามารถจัดการกับพวกพิโกโร่ที่ผ่านการรวมร่างมาได้อย่างง่ายดายโดยลักษณะของฟรีเซอร์ในร่าง 3 นี้เอง จะมีลักษณะคล้ายกับสัตว์ประหลาดที่ดูน่ากลัวมากที่สุดในเหล่าบรรดาร่างที่ผ่านมา โดยมันนั้นจะมีหัวที่ยืดยาว พร้อมกับหนามแหลมทางด้านข้าง ซึ่งมันนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับเอเลี่ยนในจินตนาการของเหล่าผู้คนมนุษย์มากที่สุด รวมไปถึงมีหน้าตาดูเจ้าเล่ห์แปลกประหลาด แปลกตามากที่สุดในเหล่าบรรดาร่างทั้งหมดของฟรีเซอร์อีกด้วยครับ ส่วนในด้านของพลังฟรีเซอร์ร่างนี้ไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรมามากมายนัก เพราะขนาดค่าพลังที่เป็นตัวเลขของเขาในร่างนี้ ก็ไม่ได้มีการปรากฏออกมาจากปากของฟรีเซอร์เลย ถ้าให้เรานั้นตีคร่าวๆก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 ล้าน ซึ่งน่าจะมีพลังมากกว่าร่างที่ 2 พอสมควรครับ ด้านความสามารถเอง เรานั้นก็จะถือได้ว่าฟรีเซอร์ในร่างนี้เป็นร่างที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในเรื่องความเร็ว รวมไปถึงความแข็งแกร่งที่เพิ่มพูนขึ้นมาพอสมควร ซึ่งเรานั้นก็จะเห็นฟรีเซอร์ในร่างนี้สามารถไล่ต้อนพิโกโร่ที่สามารถรวมร่างกับเนลได้อย่างสบายๆ โดยที่ร่าง2ของเขานั้นไม่สามารถไล่ต้อนได้เลย จนในเวลานั้นพวกของคุริรินเองก็ไม่มีใครที่จะสามารถต่อกรกับฟรีเซอร์ในร่างที่ 3 นี้ได้เลยครับ
さあご覧なさい。私の最後の変身を。
แต่ถ้าเรานั้นจะมาพูดถึงร่างที่แท้จริงของฟรีเซอร์ เราก็ต้องมาดูในร่างที่ 4 อย่าง Final Form ฟรีเซอร์ The True Form ครับสำหรับในร่างที่ 4 หรือร่างสมบูรณ์นั่นเองความจริงแล้วเราก็ต้องขอบอกแบบนี้ว่า ตัวของฟรีเซอร์ในร่างที่ 4 เขานั้นถือได้ว่าเป็นร่าง True Form หรือร่างที่แท้จริงของเขาเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนร่างก่อนหน้านี้ที่เราได้เห็นผ่านๆกันมานั้น ความจริงแล้วมันเป็นเพียงแค่ร่างที่ฟรีเซอร์เขานั้นได้ทำการกดพลังของตัวเองเอาไว้ เพียงเพราะว่าฟรีเซอร์นั้นมีพลังมากเกินไป และยังควบคุมไม่ค่อยได้มากนั้น เขานั้นจึงจำเป็นจะต้องกดพลังเอาไว้ในรูปแบบทั้ง 3 ร่างที่ผ่านมานั่นเองครับ
でも、あのナメック星人の子供に。
โดยฟรีเซอร์ในร่างนี้เอง เขาได้ทำการปรากฏตัวออกมาในอนิเมะตอนที่ 83 ด้วยความจริงแล้วฟรีเซอร์เขานั้นไม่จำเป็นจะต้องแปลงร่างนี้เลยครับ เพราะในตอนนั้นที่เขาอยู่ในร่างที่ 3 ก็ไม่มีใครจะสามารถต่อกรกับฟรีเซอร์ได้เลย แต่การที่ฟรีเซอร์นั้นแปลงร่างมาถึงขั้น True Form นี้ ก็เป็นเพราะว่าตัวของเขานึกอยากจะโชว์พลังที่แท้จริงของตน ให้กับพวกพิโกโร่ที่กำลังหวาดกลัว และเป็นเหตุผลธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ที่ทำให้ฟรีเซอร์นั้นได้กลายร่างเป็น Final Form เพื่อสร้างความหวาดหวั่นสร้างความสิ้นหวังให้กับศัตรูของเขา และมันก็ส่งผ่านทำให้เหล่าพวกตัวละครหลักของเรานั้น ต่างรู้สึกหวาดหวั่นในร่างนี้มากกว่าร่างไหนๆครับ
その通り。
มาพูดถึงลักษณะของฟรีเซอร์ในร่างนี้กันบ้างสำหรับฟรีเซอร์ในร่างที่สมบูรณ์ เขานั้นจะมีลักษณะที่เป็นคนตัวเล็ก มีรูปร่างเหมือนกับคนปกติมากที่สุด โดยที่เขานั้นจะไม่มีทั้งเขาหรือหนามตามลำตัวเลยแม้แต่น้อย ถึงแบบนั้นตัวของฟรีเซอร์เองก็ยังคงมีหางอยู่สำหรับลักษณะนิสัยของฟรีเซอร์ในร่างนี้ เขานั้นจะค่อนข้างเป็นคนที่มีความสุภาพใจดี โดยมักจะเรียกแทนคนอื่นว่าคุณอยู่บ่อยๆเสมอ หรือแม้กระทั่งการที่เขานั้นไม่อยากจะฆ่าโกคู เพราะเสียดายในความสามารถและชักชวนโกคูให้มาเป็นพวกอีกด้วย แต่ถึงภายนอกของฟรีเซอร์ในร่างนี้จะดูตัวเล็ก และไม่ได้หวาดกลัวหรือขึงขังเหมือนในร่างที่ผ่านมา แต่สำหรับในร่างนี้ก็แอบมีพลังแฝงที่น่ากลัวนะครับ เพราะพลังของฟรีเซอร์เองก็ได้เพิ่มขึ้นมามากกว่าทั้ง 3 ร่างที่ผ่านมาค่อนข้างมาก ซึ่งเรานั้นจะได้เห็นว่าเขานั้นสามารถจัดการได้ทั้งเบจิต้ารวมไปถึงพวกพิโคโร่ได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าเขานั้นจะใช้พลังไปเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้น
僕をバカにする気か。
ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลพลังของฟรีเซอร์ในร่างนี้ โดยพลังปกติของเขาในร่างนี้จะคงที่ไว้ที่ 50% ของพลังทั้งหมด ซึ่งถ้าบอกว่าใช้พลังเพียงแค่ 50% ก็ตามที แต่พลังในร่างนี้ของฟรีเซอร์ก็มีมากถึง 60 ล้านกันเข้าไปแล้วล่ะครับท่านผู้ชมซึ่งสเกลพลังหลักครึ่งร้อยล้านของฟรีเซอร์นั่นเอง มันก็มากพอที่จะสามารถจัดการกับโกคูที่ใช้หมัดไคโอ 10 เท่าได้อย่างสบายๆ หรือแม้กระทั่งการโดนบอลเกงกีที่โกคูรวบรวมมาอย่างยากลำบากอีกด้วย ก็ไม่สามารถทำการโค่นล้มฟรีเซอร์ในร่างนี้ลงได้ นี่เองก็น่าจะพอการันตีถึงความแข็งแกร่งของฟรีเซอร์ในร่างนี้กันแล้วล่ะครับ
素晴らしい毎日が君を待っていたのに。
ส่วนบทบาทในร่างนี้ของฟรีเซอร์เองก็นับได้ว่าเป็นร่างที่ได้มีการปรากฏตัวออกมาในภาคซูเปอร์หลายต่อหลายหน และมีพลังเพิ่มขึ้นกว่าในตอนที่เจอกับพวกโกคูบนดาวนาแม็กค่อนข้างเยอะครับ ถึงแบบนั้นเองเนี่ยภาคซูเปอร์บทบาทของร่างนี้ก็ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากนัก ดังนั้นเราจึงขอจบข้อมูลของร่างที่ 4 Final Form ไว้เพียงเท่านี้
くだらないこと。
ร่างที่ 5 Full Power Form สำหรับฟรีเซอร์ในร่าง Full Power นี้ ถือเป็นอีกหนึ่งร่างที่มีความแข็งแกร่งมากๆ ซึ่งการแปลงร่างครั้งนี้ของฟรีเซอร์ เรานั้นก็จะได้เห็นครั้งแรกในอนิเมะตอนที่ 98 ซึ่งสาเหตุของการแปลงร่างก็มาจากการที่ขณะนั้นฟรีเซอร์เขานั้นได้ใช้พลังไปมากกว่า 70% ของพลังที่แท้จริง แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรโกคูในร่างซูเปอร์ไซย่าได้ และด้วยเหตุผลนี้เองก็กลับทำให้ฟรีเซอร์ได้แสดงพลังทั้งหมดของเขา จนกลายออกมาเป็นร่าง Full Power เพื่อใช้ในการเข้าต่อกรกับซูเปอร์ไซย่าซุนโกคูอย่างดุเดือด โดยลักษณะในร่างนี้ของฟรีเซอร์ก็จะเหมือนกับร่างสมบูรณ์ปกติหรือ Final Form แทบทุกประการ จะแตกต่างกันตรงที่ว่าบริเวณตรงตัวของฟรีเซอร์ในตอนนี้จะมีมัดกล้ามรวมไปถึงร่างกายที่ดูใหญ่โต และมีความโหดแข็งแกร่งมากกว่าเดิมครับ ซึ่งถ้าให้เรานั้นเทียบพลังของฟรีเซอร์ในร่างนี้แล้ว พลังของเขานั้นก็มีพลังเทียบเคียงกับโกคูในร่างซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 1 ที่พวกเขานั้นต่อสู้กันบนดาวนาแม็กในดราก้อนบอลแซดฟรีเซอร์เซกานั่นเองครับ โดยถ้าเกิดอ้างอิงจากข้อมูลที่เราได้หามาฟรีเซอร์ในร่าง Full Power นี้เองก็มีพลังมากถึง 120 ล้าน แต่ก็ยังถือว่าเป็นรองโกคูในร่างซูเปอร์ไซย่าที่มีพลังมากถึง 150 ล้านกันเข้าไปแล้ว แต่ถ้าจากพูดตอนที่เราดูจากอนิเมะฟรีเซอร์ในร่างนี้ก็ดูจะมีพลังที่เหนือกว่าโกคูในร่างซูเปอร์ไซย่านะครับ เพราะหลังจากที่เขาได้ใช้ร่าง Full Power โกคูในช่วงแรกๆนั้นก็แทบจะไม่สามารถทำอะไรฟรีเซอร์ได้เลย แต่ถึงแบบนั้นเองแล้ว แม้ว่าพลังของฟรีเซอร์จะมีมากแค่ไหน แต่สำหรับฟรีเซอร์ที่ใช้ร่างนี้ก็มีข้อจำกัดในร่าง Full Power นี้เช่นกัน นั่นก็คือการที่ร่างนี้ค่อนข้างจะกินพลังงาน และไม่สามารถต่อสู้ได้เป็นระยะเวลานาน อารมณ์ก็คงจะเหมือนตอนเราฝืนใช้ร่างกายตลอดเวลานั่นแหละครับ ซึ่งบทบาทในร่างนี้ เรานั้นก็จะไม่ได้เห็นฟรีเซอร์ใช้ร่างนี้ในการต่อสู้จริงอีกเลย
来たぜ。命拾いだ。
แต่บทบาทของ Full Power นอกจากใน Dragon Ball Z แล้ว เราก็ได้เห็นฟรีเซอร์ใช้ร่างนี้อีกครั้งในภาค Dragon Ball Super ศึกประชันพลังระหว่างจักรวาล ที่ฟรีเซอร์นะเขาได้แปลงร่าง Full Power ให้กับโฟลสหรือเผ่าพันธุ์ฟรีเซอร์ในจักรวาลที่ 6 ดู เพื่อใช้โอกาสในการที่โฟลสเผลอเล่นงานจนโฟลสนั้นตกเวทีแพ้ไปนั่นเองครับ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เรานับว่าฟรีเซอร์ใช้ในการต่อสู้นะ เพราะจริงๆแล้วเขาแค่แกล้งหลอกตัวของโฟลสเพื่อลอบโจมตีเท่านั้น เราจึงพอจะบอกได้ว่าร่าง Full Power นี้ไม่เหมาะสมในการใช้ต่อสู้จริงนั่นเองครับ
信用しないことです。
ร่างที่ 6 Cyborg Form สำหรับร่างไซบอร์กของฟรีเซอร์นี้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ร่างกันสักเท่าไหร่หรอกครับ แต่มันเป็นการดัดแปลงร่างกายของฟรีเซอร์ที่เขานั้นกำลังบาดเจ็บอย่างหนักและปางตาย และได้รับการรักษาโดยใช้ชิ้นส่วนและเทคโนโลยีต่างๆ มาทดแทนที่ได้รับความเสียหาย จนกลายมาเป็นร่างไซบอร์กที่เราได้เห็นกันในเนื้อเรื่อง โดยฟรีเซอร์ในร่างไซบอร์กนี้เอง ก็มีการปรากฏตัวออกมาในอนิเมะตอนที่ 118 ซึ่งจะเป็นการที่เขานั้นได้รอดชีวิตจากการระเบิดของดาวนาแม็กและฟรีเซอร์ก็กำลังจะบุกไปยังโลกเพื่อล้างแค้นโกคูร่วมกับโคพ่อของเขา
俺から地球に行くよ、パパ。
โดยลักษณะรูปร่างของฟรีเซอร์ในร่างไซบอร์กนี่เองเราจะได้เห็นฟรีเซอร์ในลักษณะร่างสมบูรณ์แต่ร่างกายของเขากว่า 50% นั้นจะถูกดัดแปลงและกลายเป็นไซบอร์กซึ่งรูปลักษณ์อื่นๆก็ไม่ได้มีความผิดแปลกจากร่างสมบูรณ์มากมายนักครับ
貴様もその一人だ。
ทางด้านความแข็งแกร่งของตัวไซบอร์กฟรีเซอร์ว่ากันตรงๆแล้วในร่างนี้ของฟรีเซอร์ไม่ได้มีการเปิดเผยแน่ชัดนะครับแต่จากการที่ฟรีเซอร์ในร่างนี้ได้พูดออกมาว่าร่างไซบอร์กนี้เขานั้นมีพลังมากกว่าตัวของเขาในช่วงดาวนาแม็กขึ้นมาไม่มากก็น้อยล่ะครับแต่บทบาทในร่างของฟรีเซอร์ไซบอร์กนี้ก็น่าเสียดายเพราะว่าตัวของฟรีเซอร์ไซบอร์กที่ดึงดันรีบกลับมาแก้แค้นโกคูเกินไปมันก็กลับทำให้ฟรีเซอร์นั้นได้เจอเข้ากับฟิวเจอร์ถังที่เข้ามาจัดการตัวของเขาและราชาโครลงอย่างง่ายดายจนกลายเป็นการจบบทบาทของไซบอร์กฟรีเซอร์ไว้แต่เพียงเท่านี้
孫悟空は宇宙で始末すればいい。
ร่างที่ 7 Golden Form Golden Freezer เขานั้นปรากฏตัวออกมาจากการที่ฟรีเซอร์ได้ถูกขอพรให้ฟื้นคืนชีพจากดราก้อนบอลด้วยความปรารถนาจากลูกสมุนของเขาที่ต้องการให้ฟรีเซอร์เข้ามาฟื้นฟูกองกำลังที่กำลังตกต่ำและกลับมาปกครองจักรวาลได้อีกครั้งซึ่งฟรีเซอร์ในเวลานี้ก็รู้ดีว่าฝีมือของเขานั้นได้ถูกพวกโกคูและเบจิต้าทิ้งห่างไปมากมายนั่นจึงทำให้เขานั้นใช้เวลาฝึกฝนฝึกตัวเองรวมไปถึงใช้เวลาร่วมกว่า 4 เดือนจนเปลี่ยนแปลงกลายเป็นร่างสีทองหรือร่างโกลเด้นฟรีเซอร์ได้สำเร็จและมันนั้นก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงร่างเพื่ออัปเกรดครั้งแรกของฟรีเซอร์อีกด้วย
宇宙の木図にして差し上げましょう。
โดยลักษณะที่เราจะได้เห็นฟรีเซอร์ในร่างนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับฟรีเซอร์ในร่างสมบูรณ์แทบทั้งหมดแต่จะแตกต่างเพียงแค่สีผิวที่จะมีเป็นสีทองเกือบทั่วทั้งร่างจะมีบางส่วนที่เป็นสีม่วงเล็กน้อยเท่านั้นครับ
こうなったら全力で落とさせてもらいますよ。
โดยนอกจากรูปร่างที่เหมือนคงเดิมเพียงแค่เปลี่ยนสีเท่านั้นแล้วลักษณะนิสัยของฟรีเซอร์เองก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนไปคล้ายๆกับในช่วงร่างที่ 1 ร่างที่ 2 แล้วก็ฟอร์มที่ 3 ของเขาที่จะมีลักษณะบางนิสัยที่โดดเด่นขึ้นมาในร่างโกลเด้นฟรีเซอร์นี้เองไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนิสัยของฟรีเซอร์ไปแต่อย่างใดราวกับว่าอาจารย์แกนั้นอยากจะให้ตัวไหนเก่งก็จับมันเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนสีตัวกันไปเล่นกันแบบนี้เลยนะครับอาจารย์
今度こそ粉々にぶっ殺して差し上げますからね。
ส่วนเรื่องพลังของโกลเด้นฟรีเซอร์เนื่องจากข้อมูลภายในเนื้อเรื่องเองก็ได้มีการบอกว่าตัวของเขานั้นมีพลังที่เก่งและแข็งแกร่งแบบนั้นมาตั้งแต่กำเนิดทำให้ที่ผ่านๆมาที่เรานั้นเห็นฟรีเซอร์ต่อสู้กับโกคูที่ดาวนาแม็กนั้นตัวของเขาไม่เคยได้ฝึกฝนหรือใช้ความพยายามอะไรเลยแต่ในครั้งนี้ฟรีเซอร์เขาก็ได้ล่วงรู้ถึงพลังของโกคูที่สามารถเอาชนะจอมมารบูลงได้มันจึงทำให้ฟรีเซอร์เลือกที่จะฝึกซ้อมจนพลังของฟรีเซอร์ในช่วงแรกๆของภาคซูเปอร์เองได้มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดจนมีพลังเหนือกว่าโกคูในร่างบลูกันเลยล่ะครับแม้ว่าจะแข็งแกร่งขึ้นมากแล้วแต่ในร่างโกลเด้นนี้ก็ยังมีจุดอ่อนบางอย่างเปิดเผยออกมาในช่วงแรกๆอีกด้วยเราจะได้เห็นว่าฟรีเซอร์เขานั้นรีบร้อนจากการที่เขาสามารถแปลงร่างได้จนเกินไป มันก็เลยทำให้ตัวโกลเด้นฟรีเซอร์ที่ได้บุกมายังโลก โดยที่ยังไม่คุ้นชินกับพลัง กลายเป็นอีกหนึ่งสิ่ง ที่ทำให้ค่าพลังของเขานั้นไม่ค่อยเสถียรจนทำให้การต่อสู้กับโกคูที่กินระยะเวลานาน ก็ทำให้ตัวของโกลเด้นฟรีเซอร์นั้นพ่ายแพ้ไปในที่สุด ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จะคล้ายๆกับตอนที่เขาเป็นร่างไซบอร์กและถูกทรังจัดการกันเลยล่ะครับ แต่สำหรับจุดอ่อนแอตรงนี้แล้ว ก็ถือได้ว่าตัวของฟรีเซอร์เขานั้นได้ทำการรู้จุดนี้และกลับไปฝึกฝนต่อ ราวกับว่าเป็นโชเนนของด้านตัวร้าย ฝึกฝนและทำการกำจัดจุดอ่อนข้อนี้ลงไปได้ในที่สุดในพักหลัง
闇討ちを仕掛けてきたのはそちらです。
ส่วนตัวบทบาทหลังจากที่ฟรีเซอร์ได้ถูกโกคูจัดการไปในช่วงแรกๆนั่นเอง เราจะได้เห็นฟรีเซอร์เขานั้นได้มีบทเข้ามาเฉิดฉายอีกครั้ง จากการที่นักต่อสู้จักรวาลที่ 7 มีคนลงแข่งไม่เพียงพอ เพราะจอมมารบูนั้นดันหลับไม่ยอมตื่น ก็ทำให้โกคูนั้นจำเป็นจะต้องไปพาฟรีเซอร์ที่ตายอยู่นั้น มาร่วมแข่งศึกประชันพลังระหว่างจักรวาลอีกด้วย
殺してもいいんですか？
นอกจากนี้บทบาทในภาคซูเปอร์ช่วงหลังๆ เรานั้นก็จะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงของฟรีเซอร์ในช่วงนี้มากขึ้น เพราะว่าฟรีเซอร์เขานั้นก็ยอมร่วมมือกับโกคูในการเอาชนะกับจักรวาลอื่นๆ ถึงแม้ว่าพี่แกนั้นจะใช้วิธีที่ดูสกปรกไปอยู่บ้าง ไม่ค่อยตรงไปตรงมา หรือแม้แต่การหลอกคนดูอย่างเราๆว่าฟรีเซอร์นั้นอาจจะกลายเป็นคนทรยศในการประลองครั้งนั้น เพื่อชัยชนะแล้ว ตัวของฟรีเซอร์ก็ไม่ได้เลือกวิธีการ ไม่ว่าจะเป็นหลอกคู่ต่อสู้ หรือแม้แต่การหลอกคนดูอย่างเรา พี่แกนี่ไปสุดจริงๆครับ
それは誰も信用しないことです。
และจากส่วนที่ได้กล่าวมา ก็แสดงให้เราได้เห็นว่าหากมีประโยชน์ร่วมกันแล้วล่ะก็ ตัวของฟรีเซอร์นั้นไม่ได้นึกจะเคียดแค้นอะไรหรือเอาอีโก้ตัวเองเป็นใหญ่ โดยที่เขานั้นมักจะตัดสินใจอย่างรอบคอบด้วยหลักการและเหตุผล พร้อมทั้งยอมร่วมมือด้วยแต่โดยดี เพื่อผลประโยชน์เป็นที่ตั้งครับ
言われなくても。
ร่างที่ 8 Black Form มาถึงในร่างสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับฟรีเซอร์ในร่าง Black ก็ต้องถือว่าร่างนี้นั้นได้มีการปรากฏออกมาถือว่าเป็นตัวตนที่เก่งและแข็งแกร่งมากที่สุดในจักรวาลกันไปแล้วพอร่าง Black นั้นได้มีการปรากฏออกมาในมังงะ Dragon Ball Super ตอนที่ 87 ที่มีความเก่งและแข็งแกร่งที่สุด ซึ่งจากการบอกเล่าของฟรีเซอร์เขานั้นในระหว่างที่ร่อนเร่ไปในอวกาศและดาวต่างๆ ก็ทำให้เขานั้นไปเจอเข้ากับห้องแห่งกาลเวลา และทำการฝึกฝนตัวเองเป็นระยะเวลากว่า 10 ปี จนสามารถแปลงร่างเป็นร่าง Black ได้สำเร็จ และรูปลักษณ์ที่เราจะได้เห็นฟรีเซอร์ในร่าง Black ก็คือฟรีเซอร์ในร่างสมบูรณ์ปกติที่มีลำตัวไปในทางสีเทา ตัดกับสีดำและยังมีกิมมิคบางส่วนของตัวที่เป็นสีม่วงคงเดิม ซึ่งรูปลักษณ์ของฟรีเซอร์ในร่างนี้ก็ดูมีพลังที่แข็งแกร่งมากขึ้น สมกับการเป็นตัวละครที่น่าจะเก่งที่สุดภายในเรื่องในเวลานี้กันแล้วล่ะครับ เรียกได้ว่าตัวของเขานั้นราวกับเป็นโปเกมอน shiny ที่มีการเปลี่ยนสีปุ๊บ skill ก็เปลี่ยนสเกลก็เปลี่ยนครับ เพราะว่าทางด้านพลังของฟรีเซอร์ร่างนี้เราก็ต้องขอบอกเลยว่าข้อมูลนั้นมีน้อยมากๆ โดยเรานั้นจะเห็นเพียงแต่การที่ Black Freezer เขานั้นปรากฏตัวออกมาและสามารถจัดการกับโกคูในร่าง Ultra Instinct และเบจิต้าในร่าง Ultra Ego ภายในหมัดเดียวของเขาเท่านั้น นอกจากนั้นฟรีเซอร์ก็ยังสามารถเอาชนะแก๊สชายที่น่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลจากการขอพรของดราก้อนบอลลงได้อย่างง่ายดายนี่เองมันก็กลายเป็นเครื่องการันตีได้แล้วล่ะครับว่าแบล็กฟรีเซอร์ในร่างนี้ได้กลับกลายมาเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งจักรวาลกันไปแล้วเหมือนกับในช่วง phase ของฟรีเซอร์ saga ที่ตัวตนของเขานั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะมีใครโค่นล้มตัวของเขาได้นั่นเองครับ
いいよいいよ、わかったわかった。そこまで言うなら史上最強。
ซึ่งนี่นั้นมันก็เป็นข้อมูลของทางเราที่เรานั้นได้รวบรวมมาเกี่ยวกับร่างทั้งหมดของฟรีเซอร์ซึ่งข้อมูลที่ทางเรารวบรวมมานั้นมีทั้งในส่วนของมังงะและอนิเมะจากเรื่องดราก้อนบอลถ้าเกิดตรงไหนทางทีมของ Anidex ได้ทำการรวบรวมมาไม่ดีพอหรือตกหล่นและยังไม่เข้าใจอะไรก็สามารถพิมพ์เสริมกันได้เลยนะครับทางเราต้องขออภัยและขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเอาล่ะวันนี้เวลาของพวกเราใกล้หมดลงแล้วทางทีมของ Anidex ก็อยากจะสอบถามหน่อยกันนะครับว่าเพื่อนๆนั้นรู้สึกว่าฟรีเซอร์ร่างไหนคือร่างที่เพื่อนๆนั้นชื่นชอบและกลายเป็นภาพจำของเพื่อนๆมากที่สุดสำหรับผมแล้วก็คงจะเป็นในส่วนของในร่างสมบูรณ์ Final Form ที่ตัวของฟรีเซอร์นั้นโดดเด่นและกลายเป็นภาพจำมากที่สุดสำหรับผมยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับเรานั้นจะเข้าไปอ่านกันแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ